ด่วนวันนี้ฝนแรงกรมอุตุประกาศพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวในหลายพื้นที่บางพื้นที่มีฝนตกแช่ข้ามคืนซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดกันบ้างและติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเรามากน้อยเพียงไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งเรื่องพายุดีเปรสชันบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วโดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกของประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยโดยเมื่อพายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้จะอ่อนกำลังลงและสลายตัวลงในที่สุดแต่จากโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุลูกดังกล่าวจะส่งผลดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้นประกอบกับดึงทำให้ร่องมรสุมขยับขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณแถบชายฝั่งประเทศเวียดนามซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนี้เองจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำของวันนี้ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในวันนี้บางพื้นที่อาจมีฝนตกแช่ข้ามคืนได้เลยทีเดียวส่วนมากในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนและฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ หลังจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำจะเป็นช่วงที่การกระจายตัวของฝนมีเพิ่มมากขึ้นจะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมาก มีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาคและมีพื้นที่สีฟ้าซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยพื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากจะกระจายตัวในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ จากนั้นในช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ในบริเวณภาคใต้อาจมีฝนตกหนักส่วนมากบริเวณตอนบนส่วนตอนล่างของภาคมีฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากสุโขทัยและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสวันนี้ภาพรวมทั่วไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในทุกภาคโดยจะมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคตะวันออกโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีจันทบุรีและตราดให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากแจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ชุมชนเมืองที่การระบายน้ำค่อนข้างยากลำบากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองและพื้นที่ที่มีน้ำสะสมรอการระบายให้ติดตามรับมือและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นเมื่อติดตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ต่อเนื่องประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องอีกหลายวันทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและบางวันจะขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทุกภาคทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากยกเว้นบริเวณภาคเหนือตอนบนยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยจากโมเดลชี้ให้เห็นว่าพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมในพื้นที่แคบๆซึ่งเกิดขึ้นได้ในทุกภาคโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่หย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ โดยในช่วงดึกของวันที่ สิบเก้า กันยายนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงภาคใต้ตอนบนกลุ่มฝนจะเกิดขึ้นอย่างนี้ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันลักษณะตกหนักสลับเบากันไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนในขณะที่ช่วงดังกล่าวจะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุลูกใหม่หมุนวนแผ่รัศมีกว้างอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกโดยจะเคลื่อนตัวผ่านหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์และลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนพายุลูกนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มอาจทวีกำลังแรงขึ้นถึงพายุไต้ฝุ่นเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ดีตามโมเดลยังคงอยู่ระยะไกลอาจมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาส่งผลกระทบทำให้การทวีกำลังแรงขึ้นรวมถึงเส้นทางของพายุเปลี่ยนแปลงไปได้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก่อนเท่านั้นนะคะยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องซึ่งเหตุปัจจัยสำคัญหนึ่งที่อาจเข้ามาส่งผลกระทบต่อตัวพายุนั่นคือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีนอาจแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวพายุทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว หรืออาจสลายตัวลงก่อนที่จะขึ้นฝั่งก็เป็นไปได้แต่เบื้องต้นตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าพายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลัดเลาะชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีนหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนหลังจากนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับและเคลื่อนผ่านสปป.ลาวสลายตัวอย่างรวดเร็วเนื่องจากคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาทำให้บริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลเพียงแค่ลมมรสุมและมวลความชื้นที่สลายตัวจากพายุทำให้การกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมในทุกภาคโดยจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักมากกว่าช่วงที่พายุจะเข้ามาเสียอีกแต่สิ่งที่จะติดตามมาด้วยและต้องเฝ้าระวังเตรียมตัวรับมือนั่นคือมวลน้ำซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอีกรอบโดยเฉพาะพื้นที่ที่เริ่มมีมวลน้ำสะสมอยู่แล้วพื้นที่ชุมชนเมืองที่การระบายน้ำค่อนข้างยากลำบากพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองเน้นย้ำว่านี่คือการคาดหมายจากโมเดลระยะไกลนะคะแจ้งเพื่อให้รับทราบไว้เพียงเบื้องต้นเท่านั้นยังคงต้องติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินจะคอยอัปเดตสภาพอากาศตามโมเดลเป็นระยะระยะไม่ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหรือมีประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงความแน่ชัดของพายุดังกล่าวจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ สภาพอากาศที่ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ ก่อนออกจากบ้านให้พกร่ม พกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วย เดินทางใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลง ถนนมักจะลื่น จึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ